สวัสดีครับ ผมช่างชัยแฮนด์เมดนะครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องส้อมตอกหนังนะครับ ว่าช่างชัยใช้แบบไหนอย่างไร อันไหนใช้บ่อย อันไหนใช้ไม่บ่อยนะครับ ติดตามรับชมกัน ครับส้อมตอกที่ผมใช้ก็มีอยู่ทั้งหมด 7 ชุดนะครับ 4 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็จะเป็นส้อมตอกเฉียงนะครับส้อมตอกเฉียง ส้อมตอกเฉียงรูปแบบก็คือ ตอกมาแล้วจะเป็น ออกมาเฉียงเลยตามที่ผมบอกนะครับ มีขนาด 6 มิลและ 4 มิลส้อมที่ผมใช้นะครับ ถ้าเป็นรอยตอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส้อมตอกเฉียง ส้อมตอกเฉียงที่ผมใช้ส่วนมากจะใช้เกี่ยวกับงานถักนะครับ เกี่ยวกับพวกงานถักขอบ อย่างเช่น งานถักขอบหนังประเภทนี้นะฮะ หรือเป็นการ เย็บ ด้วย เข็มเดียวนะฮะเข็มเดียว หรือเย็บ2เข็มนะฮะ เย็บเข็มเดียว เย็บ2เข็มเป็นแบบไหนมัน อยู่ในคลิปที่ผมสอนเย็บแล้วนะครับ ก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะฮะ ก็ใช้อยู่2ประเภทอยู่ที่งานเรานะครับ ว่าเป็นงานละเอียดหรืองานชิ้นใหญ่นะฮะถ้าเป็นงานชิ้นใหญ่ โดยสไตล์ของผมเองจะใช้ส้อมห่างนิดนึงนะครับ เป็นการ เย็บ ด้วยมือนะครับ ประเภทที่2ที่ผมใช้นะครับ เป็นส้อม diamond นะ diamond รอยตอกจะเป็นรูปข้าวหลามตัดนะครับ ถ้าเป็น รูปนี่ปะนี่เลยนะครับ เนี่ยรูปตัวนี้ จะออกมาเป็นรูปแนวข้าวหลามตัดนะฮะส้อมตัวนี้ จะ ต่อออกมาแล้วรูปทรงสวยงามนะครับ ก็ ประเภทที่เย็บก็คือเย็บเข็มเดียวแล้วเย็บ2เข็มนะครับ แล้วแต่งานนะครับ ถ้างานชิ้นเล็ก ผมจะใช้ส้อมตอกขนาด4มิล ถ้างานชิ้นใหญ่ใช้ส้อมตอกขนาด6มิลนะแล้วแต่ประเภทงานที่เราใช้นะครับนะหรือว่างานพวก งานถักนะงานถักด้ายเทียมนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ประเภทที่3นะครับ เป็นส้อมตอกตรงนะครับ แนวตรงมีขนาด4มิลและ6มิลนี่เลยครับ รูปนี้นี่ครับ อันนี้แนวถี่อันนี้แนวห่างนะฮะอันนี้6มิลอันนี้4มิลนะครับ ส่วนส้อมตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ นะจะใช้น้อยมาก นอกจากงานที่ ชิ้นใหญ่หรืองานที่ตอก ประเภท ขอบของหนังเล็กๆครับ ผมจะใช้ส้อมตัวนี้นะฮะแต่ไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้น้อยมากนะฮะ ส่วนประเภทที่4นะครับ เป็นส้อมตอกกลมนะรูกลมออกตอกออกมาเป็นรูกลมเลยนี่ฮะ เช่นตัวนี้นะเนี่ยรูกลมแบบนี้ ส้อมตอกรูกลมผมจะใช้เกี่ยวกับงานพวก งานถักโลโก้นะครับ อันนี้คือที่ผมอธิบายเนี่ยเป็น สไตล์ของผมนะครับ ว่าผมใช้ประเภทไหนอย่างไงนะครับพวกตอกโลโก้ พวกงาน งานเย็บพวงมาลัยงานเย็บ หัวเกียร์เนี่ยผมจะใช้ตัวนี้นะครับ นะฮะ เป็น รูกลมนะครับเนี่ยทั้ง4ประเภทเนี้ยที่ผมใช้ ที่ใช้บ่อยๆเลยก็คือจะเป็นพวกไดมอนด์หรือเฉียงนะฮะแล้วก็รูกลมส่วนแนว ส้อมตอกตรงเนี่ยแนวแบนเนี่ย ผมก็พูดในสไตล์ของผมเองนะครับอาจจะผิดหลักการของศัพท์ช่างบ้างนะครับก็ตามจินตนาการของผมเองนะครับ เนี้ยส้อมตอก รูแบนนะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะฮะ ถามว่า ส้อมตอกเนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนตอนนี้หาซื้อง่ายมากเลย Lazada Shopee นะครับหรือไม่งั้นก็ถ้าพี่ๆน้องท่านใดที่อยู่กรุงเทพอยู่แล้ว ก็หาซื้อที่เสือป่าวงเวียนใหญ่ นะฮะมีเยอะมากนะครับมีทั้งงานไทย งานต่างประเทศงานไต้หวันงานญี่ปุ่นก็มีให้เลือกมากมายนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่กำลังฝึกหัดหรือทำเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าให้หาซื้อเป็นส้อมไดมอนด์มาก่อนนะครับเริ่มแรกเลยคนที่ฝึกหัดทำนะครับ ส้อมไดมอนด์4มิลหรือ6มิลนะครับก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ ขั้นตอน อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็มีทั้งหมด7ตัวนี้ครับ4ประเภทนะครับก็มีอยู่เพียงเท่านี้ครับอุปกรณ์ที่ สำหรับส้อมตอกที่ผมใช้นะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมจะมาอธิบายในสไตล์ของผมเองที่ว่า ทำงานหนังใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ